โอเค
มันก็เกี่ยวกับน้ำขุ่นนี่แหละครับ เพราะว่ามันก็ทำมาหลายปีแล้วเพราะว่ามันก็ลอกบ่อยลอกบ่อยที่ในน้ำจากรอแต่น้ำฟ้าคือน้ำฝนอย่างเดียว ถ้าน้ำฝนไม่ลงมามันก็นี่แหละเหลือหน่อย แล้วมันก็คงไม่อ่าพอใช้ทั้งพอใช้นะมันพอใช้แต่ว่ามันขุ่น นะครับถ้าจะมากวนท่านสุ่มใช้อะไรประมาณนี้แต่ยังไงอย่างน้อยๆมันก็ถือว่าใช้ดีอยู่น้ำพื้นผิว
อืม
มันก็ถือว่าบ่บ่ใสแต่มันก็ใช้ดีชาวบ้านเขาก็พอใจอยู่ แต่ว่าใช่ก็คือสองหมู่บ้านยังน้องกระโดนเขาก็ขอใช้ร่วม
อืม
ของตำบลกุดจอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าตรงนั้นเขาเจาะบาดาลคือกัน แต่ว่ามันเผอิญเป็นน้ำเค็มมันใช้ไม่ได้ เขาก็เลยต้องขอใช้น้ำขุ่นเหมือนกันเขาก็
อืม
พอใช้ได้เขาก็ใช้ไปก่อน แต่ถ้าฝนตกมาถูกต้องตามฤดูถ้าน้ำหลากหลายมาหลายๆมันก็พยายามคัดเขาเอาอยู่ถูกเมื่อนั่นแหละ เนาะช่วงนี้มันก็เลย
อืม แล้วทำไงหนามันที่ใช้ได้
น้ำมัน น้ำถ้าถ้าน้ำฝนลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่นานดอกดองกระใส มันปรับสภาพของเขาเอง
อืม
ถูกในงานเขาก็มาดูอยู่ แต่เขาก็เห็นสงสารอยู่ดอก การขาดแคลนน้ำ
ถ้าอาบน้ำมันก็บ่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อะจ้ะ แล้วก็แบบมันก็เป็นนานแล้วด้วย
อืม
ประมาณสามสี่ปีแล้วจ้ะ มันเขาก็มาแก้แล้วแต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่คือเก่า
แต่ตอนนี้ปัญหาแก่ก็คือทำต้องแกว่งหาส้มอย่างเดียว
ใช่จ้ะ
อืมแล้วเรื่องน้ำกินล่ะ
น้ำกินกินนั่นน้ำฝนเอาจ้ะ เพราะว่าน้ำฝนมันมีอยู่ แต่ว่าบางบ้านบ่มีน้ำฝนเขาก็ต้องซื้อน้ำเอาอะจ้ะ
อืม